ไม่อายทำกิน หนุ่มสันติสุขทำอาชีพเสริม คนดังแห่อุดหนุน เป็นอีกหนึ่งนักแสดงชายรุ่นใหญ่มากความสามารถ อย่างหนุ่มสันติสุข พรหมศิริ โดยที่ผ่านมาเขานั้นได้มีผลงานละครมากมายนับไม่ถ้วน ฝากให้แฟนคลับได้รับชมกันตลอดระยะเวลากว่า 38 ปีที่อยู่ในวงการบันเทิง นอกจากเขาจะมากความสามารถเรื่องงานในวงการบันเทิงแล้ว ล่าสุดก็มีธุรกิจเล็กๆของตัวเองกับภรรยา กานต์ ณิชกานต์ โดยล่าสุดหนุ่มสันติสุขมีอาชีพเสริมคือการขายเบเกอรี่ โดยมีภรรยาเป็นคนทำเองกับมือ วางขายที่ไหนก็ขายดิบขายดี เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับ ต่างแห่กันมาอุดหนุนกันอย่างมากมายอีกด้วย งานในวงการก็ปัง แถมขยันทำอาชีพเสริมแบบนี้ สมกับเป็นไอดอลของใครหลายคนจริงๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com